สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐกำปังกันเช่นเคยนะครับเราพบเจอกันทุกสัปดาห์ครับทาง RMUTP Live ในช่อง YouTube Channel ของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ที่กด Subscribe ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับก็ดีใจมากนะฮะในฐานะที่เราเป็นทีมงานนะฮะเป็นผู้คิดคอนเทนต์ต่างๆรวมไปถึง จัดทำนะครับ คลิปดีๆนะครับเป็นพอดแคสต์ให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังรายการของพวกเรานะครับยังไงก็ขอบคุณแทนทีมงานทุกคนนะครับตอนนี้ก็ยอด Subscribe หนึ่งพัน ขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งแหมถ้าเปรียบเทียบกับช่องอื่นก็ต้องยอมรับตรงๆว่ายังน้อยนิดทีเดียวนะครับแต่ สำหรับพวกเราแล้วก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆนะเพราะว่า เราก็เริ่มจากศูนย์จริงๆยังไงทาง RMUTP Live ครับและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนั้นก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านที่กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับเรื่องราวของวันนี้นะครับสำหรับรายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเรานั้นผมมีเรื่องราวของ เอ่อเป็นความเชื่อนะเกี่ยวกับศาสนาของเรานะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของอาการเจ็บป่วยต่างๆนะครับคุณผู้ฟังครับคนเราเนี่ยนะฮะเกิดมาก็มีกันแค่ไม่กี่อย่างหรอกครับนะฮะเกิดแก่เจ็บแล้วก็ต้องตายจากโลกนี้ไป แต่ว่าเรื่องราวของอาการป่วยต่างๆเนี่ยนะฮะ บางท่านก็บอกว่า รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย บางคนที่ รู้สึกว่าเจ็บป่วยนะฮะแต่ว่าก็หาสาเหตุไม่ได้นะครับ เรื่องนี้นะฮะก็ต้องไปโทษ กรรมนะ ป่วยเพราะกรรมจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเป็นหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ พระไพศาลวิสาโลครับได้เคยเขียนไว้ในหนังสือเรื่องป่วยเพราะกรรมจริงหรือ ว่าป่วยเพราะกรรมนั้นเป็นคำพูดที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆครับโดยเฉพาะใน แวดวงชาวพุทธของเราซึ่งท่านเองก็ตอบว่ามีทั้งจริงและไม่จริงนะครับ เพราะว่ากรรมนั้นสามารถเป็นเหตุให้เกิดความเจ็บป่วยได้แต่ว่าคนที่ไม่ได้ป่วยเพราะกรรมก็มีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคำตอบนั้นก็คือมีทั้งคู่มีหรือไม่มีจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับ โดยท่านกล่าวว่าในพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับมีหลายพระสูตรที่พูดถึงความเจ็บป่วยที่เกิดจากกรรมชั่ว แล้วก็มีการยกตัวอย่างด้วย ที่พระพุทธองค์อธิบาย ให้ถึงปัจจัยที่ทำให้มนุษย์นั้นเกิดมาแตกต่างกันว่าเป็นผลจากการกระทำในอดีตอย่างเช่นคนที่โหดเหี้ยมนะครับหมกมุ่นในเรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็มักจะอายุสั้นนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ฆ่าแต่ว่าชอบทำร้ายหรือว่าเบียดเบียนผู้อื่นก็มักจะเป็นคนที่มีโรคมากเช่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลกรรมมาแต่อดีตนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกรรมก็ไม่ใช่ ปัจจัยเพียงเดียวที่ทำให้เจ็บป่วยนะครับ ครั้งหนึ่งครับเคยมีพราหมณ์เนี่ยนะฮะถามพระพุทธเจ้าว่า เหตุที่เกิดทุกขเวทนา เชื่อว่าทุกขเวทนาในปัจจุบันนั้นเกิดจากกรรมในอดีตนะ แต่พระองค์นั้นทรงแย้งแล้วก็อธิบายว่า เวทนาบางอย่างมีดีเป็นสมมติฐานก็มีมีเสมหะเป็นสมมติฐานก็มีมีลมเป็นสมมติฐานก็มี มีรวมกันนะเกิดแต่เปลี่ยนฤดูก็มี เกิดแต่รักษาตัวไม่สม่ำเสมอก็มีเกิดจากการถูกทำร้ายก็มีเวทนาบางอย่างก็เกิดจากผลกรรม พุทธพจน์ดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าทุกขเวทนาหรือว่าความเจ็บป่วยของคนเราครับคุณผู้ฟังครับมีหลายปัจจัยมากๆจำเพาะ ที่ตรัสในที่นี้ก็มีถึง สี่ถึงแปด อย่างนะหลายอย่างแล้วนะครับ โดยกรรมเป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นเองโดยกรรมที่พระพุทธองค์นั้นตรัสถึงนะฮะก็ไม่ได้เจาะจงถึงกรรมใน อดีตอย่างเดียวนะก็คือเป็นกรรมจาก ปัจจุบันได้เช่นกันนะเช่นว่าการไม่รักษาตัวให้สม่ำเสมอก็อาจจะเกิดโรคภัยต่างๆได้ โดยพระไพศาลครับกล่าวอีกว่าความคิดเห็นที่ว่าความเจ็บป่วยนั้นเป็นผลกรรมจากในอดีตสถานเดียวนั้น ทุกวันนี้ก็มีอิทธิพลแพร่หลายในหมู่คนไทยถ้าป่วยเมื่อไหร่ก็มักจะคิดว่าเป็นเพราะกรรมชั่วในอดีตทำให้เกิดการยอมจำนน หรือมิฉะนั้นก็พยายามจะไปตัดกรรมแก้กรรมหรือว่าไปทำบุญทำกุศล แม้ว่าจะมีผลดีทางจิตใจนะครับแต่ก็อาจจะทำให้มีมิจฉาทิฏฐิเพิ่มพูนขึ้น มิจฉาทิฏฐินี้ก็คือความคิดที่ว่าสุขหรือทุกข์ของคนเรานั้นเป็นเพราะกรรมเก่าอย่างเดียวซึ่งหากจะพิจารณาจากพุทธพจน์ที่ยกมาก็เห็นว่า ท่านทรงอธิบายอย่างครอบคลุมนะครับกล่าวถึงว่าทุกขเวทนาหรือว่าความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น ก็ไม่ได้เกิดจากกรรมเก่าอย่างเดียวนะครับก็อาจจะเกิดจากกรรมปัจจุบันด้วยก็ได้นะครับ ทั้งนั้นครับคุณผู้ฟังครับในปัจจุบันก็มีการเข้าใจความคลาดเคลื่อนนะฮะว่า ทุกข์ ที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้หรือว่าโรคภัยต่างๆเนี่ยนะ มันทำให้เรา เจ็บป่วยนะทำให้เรามีความทุกข์นั้นมาจาก กรรมเก่าในอดีตอย่างเดียวจนทำให้เราตัดพ้อชีวิตได้นะครับก็อยากจะแนะนำทุกท่านว่านะครับเราทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดหรือยังนะครับเรา ทำจิตใจของเราให้สะอาดปลอดโปร่งนะครับแม้ว่าเราป่วยครับคุณผู้ฟังครับทุกข์หรือสุขนั้นนะก็ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงจิตใจเราได้ถ้าเกิดว่าเราวางจิตใจ ให้สะอาดอยู่เสมอนะนั่นหมายถึงว่าทุกข์เนี่ยนะฮะจากการเจ็บป่วยนั้นมันก็ทำให้เราเจ็บป่วยได้แค่ทางกายเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะทำให้เรานั้นป่วยทางใจได้นะครับเพราะฉะนั้นจิตใจของเราก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับพึงปฏิบัติพึงทำความดีทำจิตใจให้สงบอยู่เสมอนะครับคุณผู้ฟังครับนี่ก็เป็นหลักที่ นำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้กับรายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่านะครับก็โดยรวมๆแล้วนะ บางท่านอาจจะเป็นโรคร้ายนะครับเป็นโรคมะเร็งที่ ก็ไม่ได้สูบบุหรี่เลยนะไม่รู้ว่าเป็นมาได้อย่างไร บางท่านก็เกิดมาก็หัวล้านอะไรเงี้ยนะฮะเป็นทุกข์มากนะฮะ ญาติก็เป็นกรรมพันธุ์มานะก็ไม่รู้ว่าทำบาปทำกรรมอะไรมาอะไรแบบนี้ จริงๆแล้วมันก็ทั้งสองอย่าง นะถ้าเรายึดหลักปัจจุบันแล้วนะครับอย่างว่าแหละคุณผู้ฟังครับเมื่อวานนี้ เรากลับไปแก้อดีตไม่ได้ครับ ในวันนี้เราทำได้แค่ว่า ทำมันให้ดีที่สุดนะฮะทำทุกอย่างให้เต็มที่นะครับแล้วก็ยึดหลักตามศาสนานะครับจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ศาสนาพุทธศาสนาเดียวนะครับทุกศาสนา พร่ำสอนคนให้กระทำความดีนะครับให้เราอยู่ในสังคมได้โดยปกติสุขนะฮะไม่มีการเบียดเบียนกันหรือว่าการเอารัดเอาเปรียบกันนะครับก็ เป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับที่กำลังรู้สึกว่าเจ็บป่วยนะครับทุกวันนี้ การดูแล รักษาสุขภาพก็เป็นสิ่งที่ ผู้คนสมัยใหม่นะครับ กลับมาให้ความสนใจนะครับในการดูแลตัวเองมากขึ้นผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะซึ่งเราก็เจอกับโรคร้ายต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโควิดเอ่ยก่อนหน้านี้ที่ มันทำให้ทั้งโลกนั้น ถ้าจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของพวกเราไปเลยนะครับก็ถ้าคิดในแง่ดีนะมันก็ทำให้เรา กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับเราพยายามที่จะ รักษาสุขภาพออกกำลังกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารที่สดสะอาดอยู่เสมอแล้วก็ที่สำคัญเราต้องรักษาความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับสิ่งของหรือว่าการใส่แมส ต่างๆเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้เราดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ฟังครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เรากระทำได้นะครับในอนาคตจะเป็นอย่างไรมันก็เริ่มจากวันนี้แหละนะครับอ่ะก็เป็นทั้งหมดนี้ของ อี พี นี้ครับอาจจะสั้นสักนิดหนึ่งนะครับก็ ยังไง นำไป ปฏิบัตินะกันในชีวิตประจำวันผมก็เชื่อว่า น่าจะดีนะครับอ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรติดตามกันได้ผ่าน RMUTP Live ครับยังไงขอบคุณสำหรับการ Subscribe ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ